สวัสดีครับชาว Socialcam
ดีครับ ชาวชาวโซเชียลเน็ตเวิร์กครับ
วันนี้เราก็มาอยู่กับการกินเหล้าปั่นเหยือกที่หนึ่งนะครับ
โอ้ยชิบปวดหัว
ตอนนี้พวกเราก็กำลังกินกันอย่างอร่อยๆนะครับ
เหยือกที่หนึ่งที่อะไรมึงนับเหยือกที่เหยือกเท่าไหร่แล้ว
เพื่อนๆที่ไม่ได้มาก็ต้องเสียใจนะครับ เพราะวันนี้เป็นวันฉลองใหญ่นะครับ ที่เราฉลองครบรอบ เอ่อครบรอบวันที่ครบรอบการกินนะครับ
หลายรอบเนาะหลายรอบ
อ่า เราก็เป็นกินอย่างอร่อยนะครับ อันนี้ครับ อันนี้ครับ
เราครับบูเลมอน
อันนี้เรียกว่าบูเรมอน เพิ่มหนึ่งช็อต
ไม่ไหวแล้ว
ทุกคนคงงงว่าช็อตคืออะไร
กูชอบเพลงเนี้ย
นี่ครับอันนี้เรียกว่าช็อตนะครับ
เพลงอะไรวะนัท
เชิญกินครับ
ของใครวะ ของเบล
เอาให้หมดเดียวให้หมดดิ โหอันนี้ออกรายการนะเว้ยลง YouTube นะ
ทูบนาน ยูทูบ
ลงจริงเหรอ
ลงลงลง
ผมกินไม่ค่อยเป็นครับ
ลงลงอยู่แล้วลงหมดอะ
ลงทุกอย่างที่ถูกที่อะไรลงหมดอะ
เออ
โอ้ยคนไลค์เป็นล้านวิว
ใครบอกไม่ให้ลงกูลงหมดอะ
แล้วก็มาอยู่กับ
วิวอะไร ห้าล้าน
วิวนี่สิบกำลังยี่สิบสอง
แล้วก็
สาม
เราก็มาหา เราก็อยู่เราก็อยู่กับตุ๊ดนะครับนี่ครับ
ล้านกว่า
กินเหล้าแล้วเมาครับ เหมือนหมาครับ
เนี่ย
นี่ไม่กล้ากินครับ ไม่กล้ากินกลัวอ้วกแล้วเสียภาพพจน์ครับ
โอ้โหนะครับเนี่ย
คนไหนคนไหนชี้ดิชี้ชี้ชี้
คนนี้ครับเนี่ยไอ้ไฝเนี่ยไฝนี่ที่ไฝไม่เป็นไรเลยไฝ
โอ้โห
ดูไฝของเขา ดูไฝของเขา
เฮ้ย เออนี่ คุณทรายกะหรี่กะหรี่
นี่ของเรา กะหรี่
อ๋อ ไม่ได้
ฉายาไซส์หนึ่งห้าครับ
ทรายหนึ่งห้าครับ minute หนึ่งห้า minute สิบห้าสิบห้า minute
ต้อง take limit ปะ
take limit นิดนึงก็จะเป็นสิบห้ากำลัง
เชิญเข้าไปหนึ่ง
x กำลังสองบวกอะไรแล้ว
เดี๋ยวแต่ว่าเมาละเนี่ย
ฮะไม่เมาไม่เมา
เขาบอกมีคนบอกว่ามึงเมา
ไม่ครับไม่ครับ
ไม่เคยเมา
แล้วมึงจะคิดสู่คณิต
ไม่ครับ ก็ take limit เข้าไปเรามาเอามันมา integrate คืออะไร
อินตาเกต
เออเออเจ๋งเลย
นี่สัญลักษณ์อินตากัสนะ งงงงนี่เออเลยนี่นี่คุณน็อตครับนี่คุณน็อต
เฮ้ยคน
ไม่ใช่น้อยครับ อุ้ย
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 อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อาร์ต
อาร์ตอึ๊บ
อึบ
อ่า
อา
อา
อ่า
อิง
อิงอุ้ย
อุ้ย
อันไหนลองพูดให้หมดเลย
อุ้ยอาอันนี้อิงอิง
เออ
แล้วก็มาอยู่กับนี่ครับอ๋องคนถ่ายชื่ออ๋อง
โอ้โห
ของเจียวเล็กครับ
ไม่เป็นไร
อ๋องอ๋องเจ๊กเล็กจัง
เจ๊กไหน
นี่ครับ อา
อ่า
อาอาอี นี่
อึ๊บอึ๊บ
อึบ ไม่เป็น
อึ๊บไม่เป็น
ไม่เป็นไม่เป็น
อึบไม่เป็น
ไม่เคยอึบ
ไอ้ผมไม่เคยอึ๊บ
เออ ไม่เคยอึบและอึบไม่เป็นและไม่ทำด้วย
ไม่ทำด้วย
นี่ปะอิงอิง
อิง อิงอิงอิง อาร์ตหล่อ
โอ้ยอาร์ตหล่อ
ดีคนเดียวไอ้สัตว์
อุ้ยตึอุ้ยตึ
พ่อไง
ไอ้
อุ้ยตึ
ไม่ไม่ทราบว่าเมื่อกี้คุยเรื่องอะไรกันครับ
อึ๊บ
คุยเรื่องอาร์ตอิงอึบอับอุ้ย
เมื่อกี้ไม่
อาร์ตอิงอึบอาอุ้ย
รายการจบยังเนี่ย
จบไปแล้วมั้งอ๋อง
เอา
อาร์ตจะอุ๊บอิบแล้ว
บายบาย
เราไปถ่ายต่อที่อื่นนะครับ
โอเค